ใครอีกวะไอ้เหี้ยแต่ละคน ไอ้เหี้ยอะไรอ่ะไอ้สัสแล้วมาคุยกูปลอมตัวเพื่ออะไรเนี่ยไอ้เหี้ย มาฆ่ากูเถอะ มาฆ่ากูเถอะไอ้เหี้ยถ้ามึงจะประกาศอย่างเงี้ย มาฆ่ากูเถอะ กูปลอมตัวเพื่ออะไรอ่ะคนดู กูอุตส่าห์แบบ ลงทุนไปเปลี่ยนชุดแล้วนะ เหี้ยแล้วกูแท็กกำ แต่กูสู้นะเดี๋ยวก่อน มีปืนนะ มีครบนะกูบอกก่อนนะ เอาแล้วไง เอาแล้วไง
พี่หลงพี่หลงซ่อมเลยครับพี่ชายซ่อมเลยครับซ่อมเลยครับพี่ชายโทษทีครับ
เอา กูไม่มีกล่องไอ้เหี้ย กูไม่มีกล่อง ฮะเสียงอะไรอ่ะ
มา อันนี้มาขึ้นอันนี้มาขึ้นอันนี้มา
กูไม่ขึ้นไอ้ควาย
ครับขึ้นเลยครับพี่หลงครับพี่หลงขึ้นพี่หลงเลยครับ
กูไม่ขึ้น กูไม่ขึ้นกูไม่ขึ้นกูไม่ไปกับมัน
ยิงผมเลย
ไอ้สัส
ยิงคนนี้เลย
กูยอมตายดีกว่ากูขึ้นกับมึงอ่ะ
คันเหลืองว่าครับคันเหลืองว่า
กูขอตายดีกว่าไอ้เหี้ย
พี่หลงครับคันเหลืองว่า
กูไม่ขึ้น
พี่หลงครับ พี่หลงครับพี่คัน
กูไม่ขึ้น อย่ายุ่งกับกู
วิ่งตามมาวิ่งตามมา
กูยอมตายดีกว่ากูขึ้นไปรถคันเดียวกับมึงอ่ะไอ้เหี้ย
ได้นะคันนี้ได้ครับได้ครับคีระไปคันนี้คีระคันนี้
ไม่ต้องมายุ่งกับกูไอ้สัตว์ไปไกลๆตีนกูเหี้ย ไปแล้วจ้า ไอ้เหี้ยรถหรือเรือวะ เสียงท่ออะไรวะเนี่ย นี่ขับอย่างดีอ่ะ โอ้ดีวัดแท็กเยอะเลยว่ะแล้วประมูลป่ะวะเนี่ย มาดิอย่าตามกูอะไรก็ตามมาดิ แล้วมันต้องหนีถึง16 นาทีเหรอ กูขับไม่เอาใครอ่ะตอนเนี้ย กูไปเรื่อยๆอ่ะ วนรอบเมืองอ่ะ มันห้ามออกเมืองใช่ปะต้องวนอยู่ในเมืองปะ ออกได้เหรอไม่เอา เล่นอยู่ในเมืองนะหนุ่มๆคนเดียว ไม่ใครเป็นคนทำวะกิจกรรมเนี้ย อุตส่าห์ปลอมตัวมาโอ้ โอ้ ชิบหาย ไม่มีคนขับตามเลยมันตามไม่ทันหรอกรถแม่งแรงเว้ย รออะไรไม่มีกล่องด้วยเฮียแววกล่องก่อนได้ว่าตู้แดงอะ แต่อันนี้ไม่มีตู้เหรอวะ ไม่มีใครตามอ่ะตามไม่ทันหรอก เอ้ยเอ้ยเอ้ย สีเหลือง เครื่องยนต์5090 700แรงม้า <laughs> มันตัน350ป่ะวะ เหมือนขับตันตลอดเวลาตอนเนี้ย
พี่หนู
แลนเขียวไม่ปลอดภัยแลนเขียวไม่ใช่เซฟโซนอีกต่อไป ไอ้เหี้ย
ยิงยิงยิง
กูไอ้
เอ้ยขอ
กูไม่เอาแล้วกล่องอ่ะ ไอ้เหี้ยกูนึกว่ามีแต่ LK เย้ย งูเห่านี่หว่า อ๋อเหรอ LK Lady เหรอ แปลตู้เลเวลน่าจะซุนว่ะผมว่า แต่น่าจะ ได้อยู่มั้งลองไปเนาะ อะ คนเหี้ยอะไรวะ เอ้ยเฮ้ยเหี้ยเหี้ยเอากูแล้ว โอ้ รถพังรถพัง รถพัง มันมาแล้ว โอ้ ไก่ย่าง5 ดาวแล้วอ่ะ ร้านค้าอยู่ตรงไหนวะเนี่ย โอ้พัง โอ้พี่ใจเย็นพี่
แลมโบแลมโบ แลมโบอะไรเงี้ย
ยิงพี่หลงทำไมอ่ะว่า
ยิงให้พี่หลงสิ ยิงลื้อหมดเลย
ต้อมอยู่ครับพี่หลงต้อมอยู่ครับต้อมอยู่ครับ
โอ้โดนทำ เฮ้ยอันนี้คืองานแก๊งนะ อันนี้คืองานแก๊งนะ
เปลี่ยนไม้สู้แล้วเอ้มามามา เยอะจัง
ทำเสร็จแล้วทำเสร็จแล้วไปหลง
อันไหนวะ ไปละ เฮ้ยไอ้โอ้ยเจ้าละควายขับรถเป็นปะวะ ยังเหมือนจะช่วยอ่ะ ตอนนี้ไอ้แบ็คได้คะแนนดีกว่าแล้วนะเมื่อกี้มันซ่อมรถให้นะไอ้เหี้ยร้านไม่ทันเหี้ยเลย มีแต่แบบเคมอ่ะพี่หลงขึ้นแล้วพี่หลงพี่หลงไปกับผมพี่หลงไปด้วยพี่หลงขึ้นแล้วพี่ไอ้เหี้ยกูไม่เห็นทำเหี้ยอะไรเลย มันแต่นั่งพูด นั่งเคมอยู่นั่นน่ะ เหินลุงหลง EP 1โอ้ จบละเหินกู โอ้ กระสุนหมดจังวะ4 นัด 5 ทีเอง เอาจริงได้โอเคไม่ช่วยกูน่าจะตายไปตั้งแต่นาทีแรกๆแล้วมั้ง แรงไปหน่อยเหรอวะพอดีนะ ขอให้กูพักหายใจหายคอหน่อยเฮ้ย เก็บเพนนะวะ เพนกูยังไม่เก็บไหวเฮีย กูซวยไปไหนเพนนะ กดทิ้งแม่งเลยกัน แล้วมันไม่หายร้อนวะกินไอติมแล้ววะ ตายละ เฮ้ยไม่มีใครขึ้นได้เลยเหรอ <laughs> ฮะ กระสุนจากไหน มันเหินขึ้นมายิงเลยเหรอวะ เฮ้ย เอ้าเหี้ยคนนี่หว่า หายละ ว่ากูชิบหายละ
LK ขึ้นมา LK ขึ้นมา
ให้พี่หลงขึ้นรถ
กูช่วยแล้วกูช่วยแล้วกูช่วยแล้วแบ็คช่วยแล้วแบ็ค ตายนะตาย
เล่นบนนี้เลยเล่นบนนี้เลย
หลงขึ้นรถด่วน
ไม่ขึ้นเว้ย ฮะ แก้วแตก
เรียบร้อยแล้วกูยิงให้แล้ว เหนื่อยมาที่เพื่อน
ฮะ
มีนาโนเขามีนาโน
อ้าวตกสวยดิเฮ้ย
อย่าพี่หลงตายอย่าให้พี่หลงตาย
เฮ้ยกูไม่มีเพนไอ้เหี้ย
มึงตีเพื่อนกู
ไอ้เซฟไอ้เซฟยิง ไอ้เซฟยิงไว้เซฟ ยิงให้กูยิงให้กูยิงให้ไป
ตายป่าวะตาย ไป
ยิงให้กายเอาไปเพื่อน
มาดิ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  ยิงมา ยิงก็ตรงมาสวย เดี๋ยวพี่เองน้อง อะ ยิงผิดคนเปล่าวะ
เฮ้ยมึงขึ้นได้ไงแบ็คเหี้ย
แล้วถ้ามันใช้เพนไม่ได้มันต้องใช้อะไรอ่ะแบนเดดป่ะต้องซื้อใช่ไหม
รัด
ใครมาวะ
ไอ้
ตัวคนง้อมันหายไปไหนวะคนง้อเนี่ยไอ้คนไม่ง้ออยู่เต็มเลยคนง้อหายไปไหนหมดแล้ว
ลบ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 
ถามไอ้โง่ละไอ้โง่แบงค์ขับรถเป็นป่ะถามดิ
เอ้ย ไอ้ไล่แบ็คอะพี่หลงก็ถามอะ
ไอ้แบ็คเขา
ขับรถเป็นปะเนี่ย
ไอ้แบ็คเขาบอกมึงขับรถเป็นหรือเปล่า
ห้าดาว
เฮ้ย อยู่นี่ยาวๆอ่ะ1 นาทีอ่ะ กูเอาเงินก่อนละ
ไอ้ยีราฟไฟหลับเหรอ
ไฟดับเหรอ่ะ
คุณมีแต่กำบังอ่ะ
อีกคนนึงก็ไฟดับอีกคนนึงก็ขึ้นมาไม่ได้ไอ้เหี้ย
แล้วมึงเหินไม่เป็นเหรอแบ๊
น่าจะจบแล้วมั้ง ต้องซ่อมหรอก มันอยู่กันเยอะจัดเลยเหรอวะ โอเคอะ5 4 3 2 1หมดเวลาฮะ อุ้ย500,000อุ้ย500,000ไปคืนก่อน ขอโทษนะครับนายกคือพอดี มีแต่คนรักอ่ะก็เลยแบบไม่โดนค่าหัวนะ ผมครับ รถอย่างสวยอ่ะคันนี้ แต่คันเมื่อกี้แล้วดีกว่าเพราะคันเมื่อกี้น่ารถประมูลป่ะ คันเมื่อกี้ขับอย่างผิวเลยอ่ะ เอารถแก่สอจอเหรอโอ้ยอย่างเฟี้ยวอ่ะ รถไฟฟ้าอยู่ไหนวะ
พี่หลงสวัสดีครับคือว่าเมื่อกี้แบ็กอะขึ้นไปไม่ได้ครับเพื่อนขับนาน
สวัสดีครับพี่หลง
เอาอีกแล้วหักหน้ากูอีกแล้ว
พี่หลงครับ
พี่หลงสวัสดีครับ
พี่หลงสวัสดีครับผมเมื่อกี้ผม หยิบซ่อมให้แล้วก็เขินไปช่วยพี่ด้วยเมื่อกี้นะ
หืม
พี่ละทำอะไรมาเนี่ย
ไฟกูดับอะทำอะไรมา ครับทำเยอะเนาะมึงอะ
เฮ้ยเอ้า
ใครทำ
ยิงอะ
ใครทำหมีวะมึงหาตัวมันดิ
ใครยิง
ทำวะ
พี่นีลาพี่นีลา
อ๋อ
พี่หลงครับที่ผมไปได้ไม่สุดถึงบนเหิน TikTok คือไฟผมดับครับ
หาทุ่มหาหาดอกไม้
ขึ้นไปแล้วก็พี่ก็ขับลงไปเพราะว่าเพื่อนผมมันขับรถไม่เป็น
ขอเข้ามาหาดอกไม้มาเร็ว
ใช่ครับพยายามอยู่
ถวาย
จุ้งฝากแบบว่ามีทุกอย่าง
อะไรนะคะพี่
มีทุกอย่างแล้วก็มีอันนี้ด้วยข้ออ้างด้วย
เฮ้ยพี่หลงไฟดับจริงๆนะพี่หลง
ฝากบอกมันด้วยนะ
ได้ครับพี่หลง
ไฟดับแบบดับทั้งบ้านเลยครับพี่บ้านมืดหมดเลยครับ
ถ่ายรูปกันหน่อยเว้ยทุกคน
บ้านมืดหมดเลยครับพี่หลง
1 2 3ตะโกนว่าพี่หลง1 2 3พี่หลง
คือตลกไปเทียบ
พี่หลงรอดใช่ป่ะเมื่อกี้
รอดดิ
สวย เฮ้ย
ไอ้จอนั้นหมดกระสุนไปเยอะมากโอเคเลย
รถประมูลพี่ยังอยู่ไหมจง
อยู่
ไหนอะอยู่ไหนอะอยู่ไหมคนถือ
คุณแจ้งอยู่
บอสครับพี่หลง
ตอนนี้รถโคตรโหดอ่ะพี่หลง
แล้วจะขายไหมครับ
ไม่ขาย
ไม่ขายครับ remap มาโคตรเท่เลยครับพี่หลง เฮ้ยเดี๋ยวไปดึงให้ก็ได้ครับแป๊บนึงนะครับแป๊บเดียวครับพี่หลงแป๊บนึงรถมึงก่อน
เออเวลาบ๊อบมาคุยกับพี่บอกบ๊อบจะให้ พี่มาถือไว้เหมือนจะเอารถคันใหม่เข้าแก๊งวะ
ไม่มีนะ
บ๊อบบอกว่ารถมันกลับมาเลยก็เลย
เอาไป
จะโยกไหมพี่
โคตรโหดอ่ะพี่หลง
เหมือนรถโฟคิงครับตอนนี้
remap เสียเท่าไหร่ครับ
ซื้อมา50 ล้านครับ remap
ใช่เพราะว่าบอสบอกว่าเป็นรถของพี่หลงที่พี่หลงมาช่วย
แป๊บนึงนะ กูช่วยได้เท่าที่กูมีแล้วกันไอ้เหี้ยทั้งเนื้อทั้งตัวกู มันถอดไงวะ